ไปอยู่ด้วย
ไม่หนูอยากอยู่กับยายถ้าชั่วโมงไม่ก็กลับ
ฮะ
ถ้าชั่วโมงก็ไม่จะกลับ
กี่ชั่วโมงนะ
ห้าชั่วโมงครับ
ห้าชั่วโมงเลยเหรอ
ห้าชั่วโมงครับ
อืมไปโมก็กลับ
ช็อกโกแลต
ไปทิ้งขยะก็ไปด้วยกันนะ
ว่าแล้วว่าหายไปไหน
อืมมันไม่ยอมไงน้องน้องมี่ไม่ดื้อหรอกฝนก็ไม่ตกหรอกนะอืมน่ากินเลยเนี่ยไม่ยอมไปอยู่กับแม่เดี๋ยวเอาแม่กับพ่อก็หนีป่าแล้ว ไปอยู่กับยายแล้วหนูอะ
เอาหนมมากินกับยายเนี่ย
กินแตงหมดสองลูก
เออ
นี่ผลไม้ยายไม่มีผลไม้ให้กินนะวันนี้
ยายตามใจเปล่าอยากอยู่กับยายเนี่ย
ไม่ไม่ตามใจหรอก
เย้เย้เย้
ไม่ตามใครใจใครเนาะ
เย้เย้เย้ ใครมาจับมือ
ใครอะใครจับพุงหนูอะ
ใครจับอ่ะ
จับพุงหนู
หัวเปียกหมดแล้วเนี่ย
มันร้อน
เดี๋ยววันนี้สระผมนะล่ะ
มันร้อน น้องมี่อะร้องนิดเดียวเหรอ
อืมร้องนิดเดียวจริงร้องนิดเดียวแหละ ฉีดยาเนี่ยร้องนิดเดียวเอง
หายแล้วคนเก่งเนาะคนเก่งเขาไม่ร้องหรอกใช่ไหมใช่ไหม
ตอนคุณหมอจิ้มเข็มดังจึ๊กเข้าไปเฉยๆ ร้องนิดเดียวเอง เก่งแล้วค่ะ
เนาะ เดี๋ยวปิดโรงเรียนด้วยพี่นี้ก็มาอยู่ด้วยปิดเทอมก่อนนะคนเก่งเนี่ย คนเก่งเขาไม่ดื้อหรอกใช่ไหม
กินขนมมาเก่งข้าวอะกินจิ๊ดเดียว
ไม่ยอมจริงๆเนี่ยยายเจียวก็เพิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย
เจ็บ ใครแสบที่สุดยกมือขึ้น
ใครเทปใครเทปใครเทป
มีนั่นแหละ
ไม่ใช่
ใช่ ใคร
ไม่ใช่
อ่านี่ไง
ซื้อซื้อหวยก็ไม่ถูก
นี่ไง
เอ่อซื้อหกเจ็ดแล้วซื้อไว้เขียนไปแล้ว
เย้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 
เอ่อไม่ไม่ได้เขียนลงไปเขาซื้อแล้วไง
ไอ้เดี๋ยว
เย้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 
อืมหัวเปียกหมดแล้ว เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วลูก เลิกงานแล้วเนี่ย ได้เวลาเลิกแม่เลิกงานแล้วเนี่ย
ร้อนไหมลูก
หัวเปียกหมดแล้ว
ร้อนไหมคะ ไปก็รีบอาบน้ำสระผมแล้วก็นอน
ทำไมไม่จะนั่งตรงไหนอ่ะ
นั่งตักแม่ไงคะอุ้ยอุ้ยไอ้ลิง เอาเอาขึ้นมา
เอาขึ้นไม่ได้เหรอ
จริงๆมันไม่ยืดไง
ไอ้ยายเจียวหายไปไม่ได้สงสัยตำรวจจับยายเจียวแล้วมั้ง
เออเออ
เนี่ยขึ้นดี
อืมอืมมีขนมยังไม่หมด
หิวจังเลยหิวจังเลยกินเยอะ
ๆอืมเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วลูกได้เวลาเลิกงานแล้วเนี่ย
ได้เวลา
ได้
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายยายก่อนวันจันทร์เจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
กลับบ้านแล้ว ได้เอาขนมไปกลับ
เอาขนม เอาขนมหนู
ไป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 
เช็ดปาก
เก็บ แบกสมบัติกลับ
อ่ะถือเม็ดหมูด้วย
มา
เอาเอาไงกินขนมใส่ไหมเอาติดปากหรือว่ากินขนมก่อนถือก่อน
เอาเอาใส่ไว้ในกระถุงขนมก็ได้ลูก
ไม่ได้ถือขนมมีใส่ให้กินขนมเยอะเลยข้าวไม่กินนะตอนเย็นอ่ะ
อืม นมยังไม่กินเลยเนี่ย เตี้ยไปนะลูก
อ่ะ
อืมเดี๋ยวมันจะเตี้ยต้องสูงแบบพี่นี้อะพี่นี้สูงไหม
อ่ะลูกอ่ะ เออสูงแล้วนะที่นี่อ่ะโตเป็นหนุ่มแล้วนะ
อืม
ไป
ไปค่ะ
เอา เอาไว้สิเอา
ขอบคุณค่ะยายนะลูก
เช็ดเช็ดจมูกก่อน ค่ะบ๊ายบายบ๊าย
ไป
บ๊ายบาย
บายก่อน ไปจะไปแล้วไม่สนใจยาย